สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มารยาทดี มีความรู้ เชิดชูความเป็นไทย มีน้ำใจ รักสามัคคี Welcome to ผดุงนารี School
โรงเรียนผดุงนารี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วกรมท่าฟ้า ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราจะมาแนะนำถึงข้อปฏิบัติในการเปิดเทอมภายใต้มาตรการการป้องกันการติดเชื้อของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนของเราจะมีมาตรการอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ ขณะเข้าประตูโรงเรียน ขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า ทำความเคารพคุณครูเวรประจำวัน และแสดงบัตรรับรองการฉีดวัคซีน ทั้งในรูปแบบสมาร์ทโฟน หรือรูปแบบเอกสาร ขั้นตอนที่สอง ล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียนครับ ขั้นตอนที่สาม เดินผ่านจุดตรวจคัดกรองและรับการติดสติกเกอร์ก่อนที่จะเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียน และขั้นตอนที่สี่ ให้นักเรียนทุกคนเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ตามหลัก Social Distancing ครับ
ขณะทำกิจกรรมหน้าเสาธง ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ตลอดระยะเวลาที่อยู่ภายในบริเวณโรงเรียน ขั้นตอนที่สอง เมื่อทำกิจกรรมหน้าเสาธง ให้นักเรียนเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ตามหลัก Social Distancing เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้นักเรียนแยกแถวขึ้นชั้นเรียนอย่างเป็นระเบียบโดยมีคุณครูประจำชั้นคอยกำกับดูแลและเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลครับ
ขณะขึ้นลงอาคารเรียน ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ขึ้นลงอาคารเรียนตามลูกศรที่กำหนดไว้ค่ะ ขั้นตอนที่สอง ก่อนเข้าเรียนให้กดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ ขั้นตอนที่สาม ขณะที่อยู่ภายในห้องเรียนให้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดระยะเวลา และนั่งประจำโต๊ะโดยเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ขณะพักรับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหาร ขั้นตอนที่หนึ่ง กดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และผ่านจุดตรวจคัดกรอง โดยมีครูเวรประจำวันดูแลความเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่สอง เดินเข้าโรงอาหารทางเดียวตามลูกศรที่กำหนดค่ะ ขั้นตอนที่สาม เข้าแถวซื้ออาหารโดยเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ นั่งรับประทานอาหารตามมาตรการการป้องกันอย่างเคร่งครัด และเก็บภาชนะใส่อาหารไปเก็บไว้ที่จุดพักจานค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า ล้างมือและเดินออกจากโรงอาหารตามแนวลูกศรที่กำหนดค่ะ
ก่อนออกจากโรงเรียน ให้นักเรียนทุกคนทำความเคารพคุณครูเวรประจำวัน และล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ โรงเรียนผดุงนารี ขอความร่วมมือทุกท่าน ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัย แล้วเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปพร้อมกันครับ
ผดุงนารี เปิดเรียนมั่นใจ ห่างไกลโควิด สิบเก้า